ล้นน่ะ เราใส่กระปุกผิดให้เฉยๆเราน่าจะใส่ให้ใหญ่กว่านี้ <laughs> ไข่ปู ปูมันไม่มีไข่เราก็เลยใส่ไข่ปูซะเลยใช่ไหม จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าสุกนะคะหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสุกค่ะ ผักรวมนะคะเรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปจ้า น้องบอกว่าหนูน้ำลายไหลแล้ว <laughs> จ้าเมนูต่อไปจ้าสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะเรามาพบกับเมนูเด็ดๆกันเลยจ้า มาเลยจ้า มาเปิดเมนูแรกเลยกับยำยกร้านปลาร้าลูกค้าบอกขอแซ่บๆค่ะ จัดให้แบบไม่เกรงใจเนาะ
บินแรกเลยไหมยกร้าน พริกอาจจะเยอะหน่อยนะ
อย่าตกใจนะเพราะว่าน้ำยำมันเยอะแถม ไม่แถมเนื้อแถมพริกไม่ใช่ น้ำยำอย่าทิ้งนะถ้าเหลือเอากลับบ้าน ไปหาวัตถุดิบใส่เอง นี่นะคะเริ่มจากปูม้าปูม้าไข่ด้วยนะคะวันนี้ตัวใหญ่มากใหญ่ยักษ์ ปูปานไม่อร่อยเท่าปูประจวบ <laughs> มีกุ้งสด กั้งสุกค่ะ อ๋อถึงว่าทำไมปีกแซลมอนล้นนี่เอง หอยแครง ต่อด้วยกุ้งสุกค่ะ ทำไมเสียงจากคนที่ไหน เสียงคนจากที่ไหนลูก <laughs> เออ พอแซวแล้วไม่ยอมพูดเลยทีนี้ นี่ค่ะหมูยอ อันนี้แค่ค่อนๆร้านแล้วนะ รสจัดค่ะ จัดว่าเผ็ดอ่ะ <laughs> น้องเขาทานเผ็ด ใส่ทุกอย่างเลยนะ
ผักผลไม้
ใส่หมดเลย ไม่ต้องเลือกเจ๊เลือกให้ <laughs> ไม่ต้องเลือกเดี๋ยวเจ๊เลือกให้เอง
ผลไม้ตะการตามาก
อันนี้หม่อนที่บ้านนะเยอะมากยังเก็บไม่หมดนะ เดี๋ยวพอหมดก็เอาไฟลนเหมือนมะขามนะเผื่อมันจะได้ออกอีก ตายเลย จ้าจดไอ้นี่ให้เจ๊หน่อย3ไข่บวกหอยแครงบวกแซลมอนแยกน้ำของพี่เล็กตลาด แล้วก็ของพี่ก้ากุ้งสดหอยแครงแยกน้ำ2บินนะ
ใส่เยอะได้ไม่เป็นไรนะครับ
บวกหอย พี่เล็กตลาดเจ้าเดิมแหละ ที่เมื่อวานก่อนลูกน้องเมื่อวานลูกน้องเขามากินแล้วเขาก็จะกินนะ ปลาร้า ค่อนข้างเผ็ดไปทางน้อยนะไม่ต้องเอาเผ็ดมาก อีกคนของตะกร้าช่างไฟอ่ะ กุ้งสดไหลบัวไม่ล้าแยกน้ำ เปลี่ยนใจได้นะจากลาดลีก็ไกลอยู่นะนานๆมาที <laughs> ช่ำๆไปเลย ใส่ทุกอย่างเลยจ้าในร้าน13อย่างค่ะ
ดับไม่เป็นหรอก
หมึกไข่
แล้วล็อกอย่าง ออยล็อกรถยัง
เนี่ยนะเป็นหมึกไข่อย่างเงี้ยได้นะจ้ะ
เออเดินตรงมาเลยอยู่สายตรงมา เออล็อกริมไม่ใช่ริมธนาคารนะล็อกอีกฝั่ง
แม่ค้าใส่ดอกไม้ใหญ่ๆอ่ะบอกเลย
เต็นท์ดำบอกว่าเต็นท์ดำมีเต็นท์เดียวแหละ น่าจะมีเต็นท์เดียวไหมเต็นท์ดำเนี่ยใช่ไหม
นี่เลย
มันดับเป็นแล้วมัน
ใครออนไลน์นะคะอันนี้คือเมนูยกร้านนะคะ13อย่างวัตถุดิบมีนะคะปูม้ากุ้งสดหอยแครงกุ้งสุก แซลมอนหอยแล้วก็หอยแครงมีกุ้งสุกมีกั้งสุกนะคะหมูยอ แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้ะ13อย่างนะคะ หรือใครจะพิเศษอะไรเพิ่มบอกได้นะคะเราสามารถเพิ่มได้หมด ไข่ปูน่ากินมากช่ำๆ
ยกไหมยกถ่ายรูปไหม
มีกลับบ้านด้วยนะ เจ๊แค่นี้นะกลับบ้านอีก1กระปุกนะคะ
บิลแรกก็ใช้เวลาทำนะประมาณเกือบ10 นาที
รอบหน้าถ้าไม่สะดวกจริงๆก็สั่งพี่หนึ่งก็ได้วันจันทร์ก็ได้วันจันทร์เลย เพราะพี่หนึ่งส่งทุกวันจันทร์อยู่แล้วอึ๊บจ้า ถ้าเราไม่เอาออกจากลังโฟมแช่ไว้ได้อีก2วันอ่ะเปลี่ยนน้ำแข็งอย่างเดียวแต่เรากินเย็นเราก็แช่ไว้อย่างนั้นนะคะเปลี่ยนน้ำแข็งเอา จ้าเรียบร้อยค่ะ ยกร้านปันบุรีส่งเข้าประกวดนะคะ จ้า จ้าเมนูต่อไปค่ะหมึกไข่กั้งนะคะ แล้วก็ไข่ปลาจ้า ผักรวมปลาร้านะคะ
ของลูกค้า550 บาทจ้ะ
ผักรวมเราก็จะมีข้าวโพดผลไม้รวมนะคะบางทีเจ๊หนึ่งตอบในออนไลน์นะคะผักรวมก็คือข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะคะลูกค้าจะใส่อะไรก็ระบุมาได้นะแต่ถ้าไม่ระบุเราก็จะเป็นผักรวมไว้ก่อนเลยมาตรฐานร้าน ใครไม่กินอะไรก็บอกนะคะเราจะได้ไม่ใส่ให้หอมแดงแครอทอะไรเงี้ยค่ะ แจ้งมาได้เลยเหมือนสั่งหน้าร้านเลยนะคะราคาเดียวกับหน้าร้านนะคะบางท่านถามว่าราคาเดียวกันไหม
ไม่เพิ่มนะไม่เพิ่มไม่ลด
ไม่ มาเขากลัวคิดว่าจะถูกกว่าไม่ได้ถูกกว่าเพราะวัตถุดิบเราซื้อเท่ากัน เพราะว่าเราสั่งมาเหมือนกับหน้าร้านค่ะ ก็จะขายราคาเดียวกับหน้าร้าน
ไม่ได้ลดปริมาณไม่ได้ลดขนาด
ไม่ได้ลดปริมาณหรือขนาดหรือว่า จะมีแล้วก็มีค่าจัดส่งนะคะแล้วก็ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับออนไลน์ <laughs> เพราะเจ๊หนึ่งกลัวไปถึงแล้วไม่รับใครจะกินเนาะแล้วไม่จ่ายตังค์ด้วยแล้วใครจะจ่ายตังค์ให้เราจ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า จ้าเมนูต่อไปจ้ากับ3ไข่รสจัดไม่หวานนะคะอันนี้แค่ปลาร้ากับน้ำมะนาวเนาะ แล้วก็บวกน้ำปลานิดหน่อย ผักรวม ลูกค้าเดี๋ยวพี่หนึ่งรบกวนด้านขวาซ้ายมือเจ๊เลยจ้ะ
No sugar ใช่ไหม
no sugar จ้ามา
มันไม่ใส่น้ำตาลมันจะอร่อยนะ
<laughs> มันก็เป็นรสชาติเปรี้ยวเค็มอ่ะปลาร้านะถ้าคนชอบทาน แต่นี้ไม่ธรรมดาด้วยดูสีซะก่อน แซ่บอีหลี
ถ้าอยากมาเติมน้ำตาลมาเติมได้นะครับ
หนูหวานพออยู่แล้วพี่
เรากินไม่ได้ไม่มีน้ำตาล สามไข่
สามไข่จ้าเรียบร้อยค่ะ ช่ำๆ
นี่ต้องบอกเพื่อสุขภาพเลยนะ
<laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เจอไหม จริงๆยาวเท่ากระซึ้งเลยนะคะตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวหล่น หล่นแล้วช็อกจ้าเราจะตัดให้บางๆนิดนึงให้ลูกค้าทานง่ายนะคะ
มีตัวเดียวใช่ไหม
มีหลายตัววันนี้เยอะเลยค่ะ ไซส์พิเศษน้องมาบอกระบุเอาไซส์ใหญ่เลยจ้า ไซส์นี้จะอยู่ที่500 บาทนะคะสุดใหญ่สุด เราบังให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะได้ตัดแล้วก็ให้ลูกค้าทานง่าย
บางวันก็ไม่มีนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่มันก็มีเล็กๆหรือกลางๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทานไม่หมดก็บอกนะคะเรามีไซส์ตั้งแต่200 บาทจนถึง500 บาทนะคะหมึก อันนี้ลูกค้าเคยทานแล้วขอใหญ่ค่ะ ทานได้ทั้งครอบครัว ครอบครัวมี2คนเนี่ย <laughs> ทานได้ทั้งครอบครัว นี่เลย ออนไลน์ก็มีนะขอหมึกไซส์พิเศษนะคะมาขอเยอะมากหลายเจ้า
ลองทักมาได้นะเอาไม่เอาไม่เป็นไรนะเจ๊หนึ่งเนาะลองมาถามมาก่อนได้
จ้า จ้า ช่วยตอบเจ๊หนึ่งนิดนึงนะคะรับไม่รับหรือสะดวกไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะเรามีคิวทุกเดือนนะคะอาทิตย์ละ1วันคือเราส่งทุกวันจันทร์นะคะ นี่ รอเลยนะคะเดี๋ยวต่ออีก2กระปุกนี่แหละจ้ะ ได้เลย วันนี้ยังไม่เยอะยังไม่เยอะยังไม่มืดไง
ก็เลยรีบมาแต่วัน
หอมมากกับลาบหมึกไข่นะคะอันนี้ลูกค้าขอเป็นข้าวโพดจ้าลูกค้าทานแต่ข้าวโพด ตัวเดียวเต็มกระปุกเลยนะคะ
ตามรูไลท์แล้วก็หิวนะ
ขอบคุณค่ะฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะเจ๊หนึ่งบายไม่ตำยำก็แซ่บนะ BY พอเราทำเพจเพิ่มอีกหนึ่งเพจค่ะ
ได้เลย
เป็ดสำรอง
เพจสำรองเพราะบางเพจเก่าของตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถโพสอะไรได้
โอ
เต็มกระปุกเลยตัวเดียว500
้
500เราไม่ต้องกินอย่างเขาก็ได้มันมีไซส์เล็ก <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไซส์ยักษ์นะคะ ฉ่ำๆเลยตัวเดียวเต็มกระปุกรู้เรื่องไปเลย จ้า
นี่นะ
จ้า
ตัวเดียวนะเจ๊หนึ่ง
ตัวเดียวค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่
เท่ากับหมึก 200จนถึง500ค่ะ500นี่คือใหญ่สุดเลย เท่าแขนทำแทนไม่ได้ค่ะ <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
จ้า
ได้นะจ้าเมนูต่อไปนะคะกับเมนูปูม้าสุกบวกหอยแครงลวกนะคะ ปูม้ามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยวันนี้ สตาร์ทที่250เลยนะคะ
ไปจะไม่สุด
<laughs>
ใหญ่ไปหมดแม่ค้าก็ใหญ่ไปหมด <laughs> บวกหอยแครง เผ็ดกลางๆไม่ล้านะคะเมนูนี้ <laughs> สู้น้องไม่ได้ <laughs> บวกข้าวโพดจ้า นี่ดีนะวันนี้ไม่ต้องรอ แล้วรอไม่ได้กินน่ะต้องบอกว่ามาเร็วได้ผล จดได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มาใหม่นะคะ
หนูก็เหงาเหมือนกันเพราะหนูท้อเห็นคิว
อ๋อ
<laughs> ถอจะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูสุกนะคะ ปูม้าสุกบวกหอยแครงข้าวโพดจ้าช่ำๆเลยจ้าเมนูต่อไปจ้ะ เนื้อแน่นมาก เมนูต่อไปค่ะ กับปูม้าสุกนะคะหมึกไข่กุ้งสุกนะคะ แล้วก็ไข่ปูนึ่งค่ะปลาร้าผลไม่เอาผลไม้เอาข้าวโพดมะม่วงไหลบัว อาจจะงงๆนิดๆแต่ก็ไม่งงนะ คือเข้าใจแล้ว <laughs> หมึกไข่ นี่มาจัดด้วยหมึกไข่เลยนะคะ
ให้น้อยเลยจ้ะ
กุ้งสุก กุ้งสุก ต่อด้วยปูม้าสุก มีปูม้าสุก อันนี้สามนะ ปู
อันนี้เป็นเมนูสุกใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ เป็นเมนูทะเลสุกนะคะ เราก็เลือกใส่ได้อะค่ะ ทั้งจัดส่งออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะ ก็เลือกเมนูแบบนี้ได้เหมือนกัน นี่เลย
ร้านเจ๊หนึ่งอยู่ที่ไหนครับสำหรับคนที่แบบไม่รู้อ่ะ
เราอยู่จังหวัดประจวบนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะ ฝั่งเดียวกับเยื้องๆกับหน้าเทศบาลเมืองประจวบแต่เราอยู่
ไม่ใช่หัวหินนะ
ไม่ใช่หัวหิน ไม่ใช่ปรานบุรีกุยบุรีอำเภอเราอยู่อำเภอเมืองนะคะ
บางคนบอกว่าหนูอยู่ตาสามต้นแล้ว
ก็ไม่ได้อยู่ค่ะ
เยอะมากเลย
<laughs> นี่เลยจ้า
โอ้
ล้นน่ะ
500 บาทจ้าเอ้าไม่ใช่650ค่ะ
ไม่พอนะคะ ตบท้ายด้วย เราใส่กระปุกผิดให้เฉยๆ เราน่าจะใส่ให้ใหญ่กว่านี้ <laughs> ไข่ปู ปูมันไม่มีไข่เราก็เลยใส่ไข่ปูซะเลยใช่ไหม
แน่นๆเลย
จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้าสุกนะคะหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสุกค่ะ ผักรวมนะคะ เรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปจ้า น้องบอกว่าหนูน้ำลายไหลแล้ว <laughs> จ้าเมนูต่อไปจ้ะ อันนี้เลย มาตรฐานจ้ะ สตาร์ทตั้งแต่200จนถึง500บาทจ้ะ ผลไม้รวมนะคะ บวกแซลมอน ไข่แมงดานะคะหมึกไข่กุ้งสุกนะคะเดี๋ยวหนึ่งมาทำผลไม้รวมก่อนเลย
ฝากสำหรับคนที่ถามว่า on tour มีตอนไหนบ้างครับ ตอนนี้เรา
ไม่มีค่ะ
ยังไม่ไปนะ
ไม่ไป
ขออยู่ประจำนี่ก่อน
อยู่ร้านประจำค่ะเจ๊หนึ่งจะอยู่ที่นี่นะคะเจ๊หนึ่งจะออกเป็นโอกาสเท่านั้นนะคะ โอกาสที่อยากจะไปหรือไม่ไปแค่นั้น <laughs> ไปแค่บางงานนะคะ
คือไปก็ได้เยอะจริงแหละ แต่ว่ามันก็เหนื่อยอะเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยค่ะเจ๊หนึ่งเหนื่อย แล้วก็เรามีหลายๆอย่างด้วยค่ะมันรวมๆกันแล้วแบบ ก็ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่
คือไปขายที่นู่น1 วันเท่ากับขายที่นี่ประมาณ3 วันนะครับ3-4 วันเลยบางที
ใช่แต่มันก็เลยเป็น
แต่ก็เหนื่อยนะเจ๊หนึ่งเนาะ
เหนื่อยค่ะ ผลไม้รวมจะเยอะนิดนึงนะคะวันนี้
อีกอย่างลูกน้องก็มีแฟนด้วยไง <laughs>
แม่เอา
ลำบาก
ไข่แมงดา
มีเพื่อนสนิทใช่ไหม
หมึกเขามีไข่
หมึกไข่
โอ้โหดูดิ
หมึกไข่แน่นๆ หมึกไข่บวกกุ้งสุกนะคะ ฉ่ำๆ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีไข่แมงดา
อาจารย์
ตบท้ายด้วยแซลมอนค่ะ เราก็จะฉ่ำๆกันไปเลย ต้องให้สวยนะ <laughs> ยืนเล็งแบบเกร็งๆถ่าย
พยายามเต็มที่แล้ว
จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูผลไม้นะคะ แซลมอนหมึกไข่กุ้งสุกไข่แมงดาจ้า
ถ่ายใกล้ก็ได้นะจ๊ะ
จ้าเรามาโรยด้วยอันนี้กันหมดแล้วด้วยนะไม่มีแล้วนะส้มคำคอสเนี่ย
เดี๋ยวให้กล้องเขาหน่อย
เมื่อเช้าไปดูไม่มีแล้ว ทานแล้วมันรสชาติซ่าๆหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยค่ะสรุป
ให้กล้องเขาหน่อยให้กล้องเขาหน่อย
<laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
จริงๆนะครับ
ฉ่ำๆเลยจ้า
ฝากปิดด้วยนะจ๊ะ
จ้าสำหรับวันนี้นะคะเจ๊หนึ่งฝากไว้ด้วยกับการส่งออนไลน์แล้วก็ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะเจ๊หนึ่ง BY ไม่ตำยำกระแซบนะคะแล้วก็ YouTube ของเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากแล้วก็ TikTok เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยตอนนี้ TikTok มีคนมาหาเยอะเลยนะคะต้องขอบคุณมากเลยสำหรับช่องทาง TikTok นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อันนี้มาจากไหนคะ YouTube หรือว่า TikTok TikTok <laughs> หมึก
TikTok ไม่ค่อยได้ลงนะแต่ว่าคนมาเยอะนะ
หมึกไข่โอนแล้ว คิวที่9
ขอบคุณนะครับ
หมึกไข่ หมึกไข่ ว้า คุณพึ่งอยู่ไหมคะ หมึกไข่ไซส์200เนี่ยพอหายก็ทำซ่าอีกแล้ว กับเมนูต่อไปหมึกไข่ไม่หมึกไข่ใส่ปลาร้านะคะ